สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2567 มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกกระชับมิตรทีมชาติระหว่างเดนมาร์กพบกับสวีเดนเตะกันที่สนามปาร์คเคนเวลาเที่ยงคืน ทีมชาติเดนมาร์กพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับเพราะไม่แพ้มา 10 เกมติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนสวีเดนพวกเขาเนี่ยทำผลงานนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะลงเตะไป 10 นัดคว้าชัยไปได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นเรทราคาเปิดให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะเดนมาร์กเนี่ยมีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆระบบทีมก็แข็งแกร่งมากๆเกมรุกมีรัสมุสฮอยลุนที่โชว์ฟอร์มกับแมนยูไนเต็ดได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลที่ผ่านมา มั่นใจว่าเดนมาร์กน่าจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอน คู่ต่อมาเป็นนอร์เวย์พบกับโคโซโว เตะกันที่สนามอุลเลวานสตาดิโอนเวลาเที่ยงคืน เจ้าบ้านนอร์เวย์พวกเขาเรียกผู้เล่นชุดใหญ่มาเข้าแคมป์ในรายการนี้ทุกรายนะครับ ยกเว้นตัวที่บาดเจ็บเท่านั้น เกมวันนี้เตรียมดวลกับโคโซโวที่ไม่เคยพบกันมาก่อนเลย โดยเรทเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับ เพราะถ้าเทียบฟอร์มการเล่นแล้วนอร์เวย์แข็งแกร่งกว่า ขุมกำลังเนี่ยก็เหนือกว่าในทุกด้าน โดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งจากแมนซิตี้ที่เฉียบคมมากๆ แถมยังได้เล่นในบ้านด้วย เกมนี้มั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอน เกมนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับ มองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า คู่ต่อมาเป็นเบลเยียมพบกับมอนเตเนโกร เตะกันที่สนามสตาร์ครัวบอลดูอินเวลาตี 1:30บอกเลยว่ายังไงเบลเยียมก็นอนมาและมีโอกาสคว้าชัยสูงจัด เพราะขุมกำลังยุคนี้กับการได้เควินเดอบรอยน์หายเจ็บกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเนี่ยน่าจะช่วยยกระดับทีมได้มากพอสมควรนะครับ ซึ่งการเสมอเดือดอังกฤษ 2-2 ก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายหรือน่าตกใจอะไรเลย เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน ยังมั่นใจว่าเกมรุกของปีศาจแดงแห่งยุโรปจะจัดจ้านมากพอในการปิดจ็อบได้สบาย สอดคล้องกับทีมเยือนมอนเตเนโกรที่หลังเปลี่ยนโค้ชเนี่ยก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวหลักหลายคนก็หายไป ผ่าตัดเปลี่ยนทีมไปเยอะมาก และคงต้องใช้เวลาปรับจูนแท็กติกมากกว่านี้ เมื่อดูจากเกรดกับภาพรวมต่างๆ แนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องง้อดวง เกมนี้ฟันธงครับจัดหนักไปที่เบลเยียม และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ